นะครับไฟน้อยนะครับไฟน้อยไฟน้อยลอยฟ้า เทพธิดาฟ้าดินอยู่ที่ไหน ให้ผม
จากไปนะครับเนาะ คณะกรรมการทางวัดของเราก็จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะมาร่วมบุญร่วมกุศลตรงนี้แล้วท่านจะครบทุกอย่างเลยมาแล้ว เหลือสุดท้ายกับกองบุญเติมน้ำมันตะเกียงนี่แหละ
สายตาพอดี ใหญ่คนโตตกตะเวนป่ะ โตใหญ่ๆนะพ่อใหญ่นะ มาเลยครับมาเลย กับเบื้องของเรานะครับบริจาคกันนะครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณลูก
ของเอาเลิกเอาไทยลั่นของลั่นละครังนะครับลั่นของ
ครับ
อธิษฐานก่อนนะ อธิษฐานเลย
เชิญนะครับท่านที่เดินทางมานะครับหม้อหุงข้าวเราลงอ่างไปอีกแล้วนะครับ10 บาทนะครับ10
ที่จะมารักเราเท่ากับโพพ่อเท่ากับโพแม่อย่าลืมนะโยมตอบแทนด้วยนะปักเอาไว้ที่
พอนี้ อีกหนึ่งกระสอบ เอาหนึ่งไปนะครับ
จำหน่ายจ่ายบัตรหมดแล้วยังครับ
เชิญนะครับเห็นไหมครับ
ยังไม่หมดนะครับ
พี่น้องนะครับได้พัดลมไปแล้วนะครับท่านจะ
จากน้องประชันหัวใจ ที่บ่ได้ ดีกว่าใจ ไรเท่าเคียงข้าง
ซื้อบัตรก่อนนะครับซื้อบัตรก่อนเลย10 บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อบัตรก่อนซื้อบัตรก่อนนะครับ
จ่ายบัตรกันต่อเลย
เอา6 1 6 1 6 1 1
จ่ายบัตร
3
สวัสดีครับ บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังได้ ไป หากเมื่อใด เจ้ามีน้ำตา ให้น้องหัว ไอ้สิซ้ำน้ำตาแทนเขาอ้าว ผู้ดีว่าไอ้มีค่าแค่ผัวสำรองยอมรับตำแหน่งผัวมือสองเขาชิม ยังน้องปวดใจของเขา เจ็บจากเขาคนเรา ไอ้จังมีค่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจังใดไอ้กันคนไทย ทั้งหัวใจไอ้ยอม ทุกอย่าง
ภายใต้ร่มเสวตฉัตร ภายใต้เราโลกใครจะได้ครองกรรมสิทธิ์ ระหว่างมือหลวงกับมือแม่ใหญ่กันเนี่ย ผู้การที่โกหกตัวการท่านอรุณกรขึ้นเฝ้า ขึ้นเฝ้าตามตัวดามาก